งามเหรอ
งามครับ
งามเต้นอ่ะ
งามแต่
บ้านเล็กไอ้ห้อง
กะอู้กับลุงบ่าเดียวเนี่ยฮะ กะอู้กับลุงเดียวเนี่ยลุง
ไม่กล้าเนี่ยเปิ่นเมารถมาจอดนี่ก็ พอตั้งหน้ายาวขึ้นลงก่อนมาใหม่ๆมันน้อยเดียวอย่าง
อืม
เขาก็ไปวัด
เมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ได้ออกกำที่หนึ่งเจ้าอะไร
ก็มันเอาวันที่สองนี่เนาะ
วัน
จะได้เนี่ยมันก็น่าจะว่าเพิ่นถึงงามน่ะมาหันที่แรกยังถึงว่าเพิ่นงามแต่
เดี๋ยวต้องตีตั้งหน้าเนี่ยยาวขึ้น
ยาวไปยัน
เพิ่นก็ใหญ่ใหญ่ไปถึงวันกันเนาะ
เออทุกวัน
นี่มันเป็นยอดนะถ้า
เพราะว่า
จะกล้า
ไปว่ามาทั้งนั้นยังกับหัวนั่น
นี่เขา
เจียยังลูกรู
เออแม่นเขาวางเขาน่ะบ่ได้
กิ่งงอกนี่มันต้องเป็นนี่แล้วนะยังเก่าเนาะ
แกเคยมาแกบอกนะแต่ที่แกบอกว่าได้ยินเสียงเนี่ยห้องว่าคันได้ผ้าเจ็ดสีผ้าเจ็ดสี แกมาหันคนแรกเลยตีห้า อยากได้ผ้าเจ็ดสีเสียงจะออกจะอีเลย ออกหูแกเป็นแกเป็นจะล่างทรงจ้ะ ขายผ้าตรงนั้น
กาเจ้าเหรอครับล่ะ
ตอนเจ้าตีห้า
แรกๆข้ามันจะหันนะนะ
อยากได้ผ้า
เอามือไปลูบเออนะ
แล้วผ้าเจ็ดสีนี่แผลมาใส่ครับ
ที่ไหน
เปิ้ลน่ะเป็นเปิ้ลเปิ้ลว่า
เป็นหลังทรง
อันต้องรอป่ะรอรอคือเจ็ดโมงก่อน
เออ
เออหนึ่งทุ่มก่อนจะมาฮือเปิ้ลมาถวายผ้าเจ็ดสีนะ
อ๋อ
ก็นี่นะแต่เปิ้ลขาย
ที่บ่อพงก็เปิดมาพอเศร้าหกอ่ะ
เริ่มกัน
นี่แล้วก็มีมีหญิงคนแล้วก็ลูก
แรกๆถ้ามันจะเลี่ยมหรอเปิดลูกนะ
หนังแล้วไหวเขาว่าเป็นอย่าง
มีสุขเด้อ
จบ
เด้ออันนะกลางนั้นตัวเจ็ดปะตัวเก้าตัวห้าว่าไปเลย เออแต่แต่สาธุ
ไหน